ทายน้องเบ๊อะ มยุรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ น้องเบ๊อะ มยุราครับ มารอบนี้มีคนแซวบอกว่าสวยกว่าเดิม อืมไปทำอะไรมา
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ไปทำอะไรมานะนะครับ อ่า นะ ก่อนที่จะถามเรื่องบทเพลงครับ ถามก่อนนะ ตอนนี้ อ่า อยู่ อ่า ก็เรียกว่ามีซิงเกิลกี่ซิงเกิลแล้วนะครับ รอบที่แล้วสัมภาษณ์สดแล้วรอบหนึ่ง หลายท่านไม่ได้ชม
ค่ะ ก็มี อ่า เพลงเป็นอัลบัมหนึ่งค่ะ
อืม เป็น เป็นอัลบั้มเลย
ก็คือมี ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นชุดแรกค่ะอันนั้นทำกับครูชลธี
ครับ
ธารทองค่ะ
ครับ ชุด ชุดแรกนี่เป็นเพลงในแนวแบบไหนฮะ
ใช่ค่ะ
ชุดแรก
อ่า เป็นลูกทุ่งค่ะ เป็นลูกทุ่งแบบหวาน ๆ เลยค่ะลูกทุ่ง
ภาคกลางเลย
ภาคกลางเลยค่ะแล้วก็มีเพลง
อืม
เอ่อ ฝากใจกับดอกไม้จันทน์น่ะค่ะ ที่ เอ่อ ร้อง เอ่อให้กับ
ครับ
พ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า อะค่ะ ของครูชลธีที่แต่งค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ ใน คือทำเป็นอัลบั้ม สิบ เพลงเลยใช่ไหมฮะ ตอนนั้นที่ทำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม นะครับ มีเพลงอะไรบ้างครับ มีเพลงอะไรบ้างตอนนั้น
เอ่อ ก็มีฝากใจกับดอกไม้จันทน์นะคะ อันนี้ก็เป็น
ครับ
เอ่อ แล้วก็มี เอ่อ สาวโคราชค่ะเดินตามฝันนะคะ
ครับ
แล้วก็มีเพลงจังหวะไว ๆ สนุก ๆ ด้วยค่ะอ่าเช่นเพลง
ครับเพลงเพลงอะไรเอ่ย
เมาอย่าขับค่ะ แล้วก็เข็นครกขึ้นภูเขาค่ะ
อืมครับ
มีหลายเพลงเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ เป็นอัลบั้มเลยนะครับ ในลูกทุ่งภาคกลางนะ
ใช่ค่ะ
นะครับ ลูกทุ่งภาคกลาง ตอนนี้มาเป็นในแนวเพลงใหม่เลยนะ
ค่ะ
อ่า แนวเพลงล่าสุดที่เปิดให้ชมเมื่อสักครู่นี้ เป็นเพลงในแนวจังหวะ
ค่ะ
อ่า ผสมโจ๊ะโจ๊ะ มีท่อนช้าๆบ้าง เพลงนี้ใครแต่งให้ อาจารย์ท่านใดแต่งให้เพลงนี้
เพลงนี้เป็น เอ่อ เพลงที่อาจารย์วสุ ห้าวหาญ เป็นคนแต่งให้ค่ะ ก็แบบผสมผสานกันค่ะในในเพลง
อ๋อครับ ครับอืม นะ เห็นเนื้อเพลงทีแรกคิดว่ายังไง คิดว่า อ่า จะร้องยาก จะร้องได้ไหม มีหลายจังหวะเหลือเกินในเพลง
ค่ะ ก็ ก็คือทีแรกเป็นเพลง คือ คือไม่มี ไม่มี คือเป็นเพลงที่เป็นทำนองไวธรรมดาอะค่ะ ก็คือเหมือนเป็นท่อนไวอย่างเดียว
ครับอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอ พอนั้นทาง ทางหนูแล้วก็ทางพี่ พี่ ๆ นะคะ รวมถึงอาจารย์เนี่ยก็ได้มีคุยกันว่า คือเราเนี่ยเป็นนักร้อง เป็นนักร้องแหล่ด้วยอะค่ะ คือทำอาชีพแหล่ด้วย
อืม
ก็ก็เลยอยากจะเอา
อ๋อทำทำทำขวัญนาคใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แหล่แบบทำ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทำขวัญนาคค่ะ
อ๋อ ทำขวัญนาค เดี๋ยวถามก่อน ถามก่อน ถาม ถามขวัญนาค
ค่ะ
ไปฝึกมาจากไหน ฝึกมาจากไหน ทำขวัญนาคเนี่ย
อ่า คุณตาค่ะ คุณตาเป็นคนทำค่ะ แล้วก็เลยเหมือนกับว่า
อ๋อ
คือทางต้นตระกูลหนูเนี่ยเขาจะทำพวก เอ่อ มีลิเก มีขวัญนาค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
วงปี่พาทย์
ม
อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกับซึมซับมา
อ๋อ
แล้วก็เป็นคุณตาหนูเนี่ยที่เหมือนกับว่าถ่ายทอดให้ค่ะ
อ๋อก็คือ อ๋อ คุณตาสอน สอนการแหล่
ใช่ค่ะ
การร้องในแนวแหล่แบบ อ่า ในงานบวชอะไรอย่างงี้ให้
ใช่ค่ะ
อืมอ่า
ใช่ค่ะ
นะครับ นี่ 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 นี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่หลายท่านบอกว่า โอ้โห น้องเบ๊อะมีเอื้อนมีแหล่ได้ด้วยนะ นะครับ นี่คือที่มานะ
ค่ะ
นะครับ นี่คือที่มาเกี่ยวกับการแหล่ มาพูด มาวกกลับมาถึงเรื่องเพลงบ้าง ถึงเพลง
ค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าเอา
มี
เอาส่วนเนี้ยค่ะ คือเหมือนกับอาจารย์วสุเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่า เอ่อ ลูกศิษย์ตัวเองเนี่ยทำขวัญนาค ร้องแหล่ อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยอยากเหมือนแบบดึง ดึงความเป็นเอกลักษณ์ของเรา ความเป็นลูกทุ่งแบบเข้ามาในเพลงให้มันแบบมากขึ้นกว่าเดิม อะไรเงี้ยค่ะ คือยังไม่อยากให้ไปแบบว่าลูกทุ่งสมัยใหม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อ๋อก็คือ
อยากแบบมีกลิ่นอายลูกทุ่งแบบจ๋า
ไม่ไม่ อ๋อ
ๆเข้ามาด้วย
ไม่ไม่ ก็คือไม่ทิ้งกลิ่นอายลูกทุ่งที่เพลงในอัลบั้มแรกที่เราเคยร้องไว้ทั้งอัลบั้ม
ใช่ค่ะ
อา ก็มีเอา
ใช่ค่ะๆ
เอาแบบ เขาเรียกว่าแบ่ง ๆ กันเนาะ แบ่ง ๆ กันในเพลง อา เอามีลูก
<chuckles> แบ่ง ๆ กันค่ะ
มี มีลูกทุ่งภาคกลาง อา ลูกทุ่งแบบเอื้อน ๆ หวาน ๆ ด้วยในเพลง แล้วมีโจ๊ะ ๆ ผสมกัน อา นะครับ
ค่ะ ๆ
อา นะครับ เพลงนี้บอกมีท่อนแรกเนี่ย ชอบท่อนแรก แล้วมีอีกท่อนหนึ่งที่ ที่ท้าย ๆ นะ ที่มีลำด้วย มีเหมือนลำ อืม
ค่ะ อันนั้นเป็นเอาดนตรีเข้ามาให้มันมีกลิ่นอายของความเป็น
เป็นย
เอ่อ ความเป็นไทย ความเป็นลูกทุ่งแบบ อ่า สมัยก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาค่ะ
อืม นะครับ อา นะครับ ถือว่าเป็น เป็นเพลง อ่า ลูกทุ่งนะครับ ลูกทุ่งผสมกัน อา นะครับอานะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อา นะครับ เพลงนี้ อ่า ไปร้องไกด์ ไปซ้อมร้องไกด์นานไหมครับ เพลงนี้?
อ่า นาน นาน คือไกด์เนี่ยมันก็ไม่นานเท่าไรนะคะ แต่ว่า อ่า ช่วงของการฝึก ส ฝึกซอ ฝึกซ้อมเนี่ย ก่อนที่จะไปอัดเนี่ย ก็ไม่ ไม่ค่อยนานเท่าไร ใช่ค่ะ เพราะ
อืม ครับเพราะ
เพราะเพราะว่าเหมือนกับว่ามันเป็นเพลงที่ คือหนูอะเป็นคนที่ฟังเพลงค่อนข้างที่จะเยอะอะค่ะ แล้วก็เลยเหมือน
อ๋อ
ใช่ค่ะ คือพอแบบว่า พอแบบอาจารย์บอกว่าอยากได้ประมาณนี้ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเหมือนกับว่า
ก็ได้เลยเพราะว่าเรามีประสบการณ์ชั่วโมงบินจากกะชุด ชุดแรกแล้ว อืม
มัน มันค่อนข้างที่จะ ถ้า ถ้าเปรียบเทียบก็ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าเพลงชุดก่อน
อ๋อง่าย
ๆใช่ค่ะที่เคยทำ
อ๋อ ง่ายง่ายกว่าใช่ไหมครับ ง่ายกว่า
ง่ายกว่าค่ะ
อืม เพราะเป็น เพราะเป็นในแนวแบบสมัยใหม่ โจ๊ะ ๆ ด้วย ก็เลยเข้าทางเราใช่ไหมเนี่ย?
ใช่ค่ะ ก็คือ แต่ถาม แต่ถามว่ามี มีต้องปรับไหม ก็คือมีส่วนที่ต้องปรับเหมือนกันค่ะ แต่ว่า
ครับ
ถ้าเทียบกับเพลงที่แบบว่าก่อน ๆ ของหนู ก็ถือว่าเพลงเนี้ยง่ายแต่ว่าจะไปยากตรงส่วนที่มันเป็น
อ๋อครับ
เอ่อ เรื่องของการเต้นมากกว่า อันเนี้ยค่ะ
อ๋อการเต้นนะ นะครับ
ใช่ค่ะใช่
อามีมีต้องไปซ้อมเต้นด้วยใช่ไหม ไป ต้องไปหัดเต้นมาก่อนไหมเนี่ย เพราะเพลงปกติเราร้องหวาน ๆ มา อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็ ก็มีสอน มีซ้อมเต้นค่ะ
อืมนะครับ
ใช่ค่ะ
เพลงนี้ถือว่ามาแรงเลยนะ มาแรงเลยนะเพลงนี้ มี เอ็ม วี ภาพสวย ๆ ด้วย อา นะครับ บันทึกเสียงที่ไหนครับเพลงนี้
ค่ะ
บันทึกเสียงที่ไหน?
อันนี้ก็ไปบันทึกเสียงกับอาจารย์เลยค่ะ อาจารย์วสุค่ะ
อืม ห้องบันทึกเสียงอาจารย์วสุ
แกเป็นคอ่าอาจารย์เป็นคนดูแล
อ๋อ นะครับ
การทำงานทั้งหมดค่ะ
เป็นยังไงครับ ดีใจไหมได้ร่วมงานกับอาจารย์วสุ?
ดี ดีใจค่ะ ดีใจ เพราะว่าอาจารย์เขาก็แบบว่าไม่ค่อยได้แบบทำเพลงให้ใครแบบง่าย ๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ หนูก็แบบว่า
อืม
หนูก็แบบว่า โอ้ พยายามแบบเข้าหาอาจารย์แบบสุด ๆ เลย คุยกับอาจารย์ อาจารย์แบบช่วยทำเพลงให้หนูหน่อยนะคะ หนูแบบหนูเป็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะร้องเพลง
อืม
เอ่อ สไตล์หนูเนี่ยพอไปได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอแบบอาจารย์แบบว่าจะแต่งเพลงให้ก็แบบว่ารู้สึกว่า โอ้โฮ เราจะได้ร้องเพลงกับอาจารย์ที่แบบว่าเปรียบเสมือนครูอีกท่านหนึ่งเหมือนกันค่ะที่แบบแต่ง
อืม ครับ ครูอีกท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ๆ ก็รู้สึกแบบดีใจมาก ๆ ค่ะ
อืม นะครับ ได้ร่วมงาน เป็นยังไงครับ อาจารย์ใจดีไหม อาจารย์ใจดีไหม ถามก่อน แซวอาจารย์นิดหนึ่ง <chuckles>
<chuckles> อาจารย์ใจดีไหม อาจารย์ถ้าเกิดแบบอยู่ปกติอะใจดีค่ะ ใจดี แต่ว่าพอเวลาเข้าห้องอัด อย่างเงี้ย อาจารย์จะแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบเคี่ยวมาก
อ๋อ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ
เขา เขาเรียกว่าต้องต้องต้องติวเตอร์พิเศษเลยในการร้องเพลง
เต็มที่ค่ะใช่
อา ตรงไหนไม่ผ่านต้องซ้อมแล้วซ้อมอีกไหมเนี่ย?
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ คือเก็บ เก็บทุกเม็ดค่ะ ทุก ทุกตัวเลย คือแกแบบนั่งฟังแบบ คือต้องแบบ เป๊ะ ๆ ๆ เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เครียดไหม เครียดไหม
ใช่
ตอน ตอนที่บันทึกเสียงแล้วแบบ แบบมีแบบคุมแบบเต็มที่เลย
<chuckles>
เครียดไหม เครียดไหม ต้องถามน้องเบ๊อะว่าเครียด
เครียดค่ะ เครียดนะ หนู หนูเครียดนะ เพราะว่าบางทีแบบ <tsk> คือเราแบบร้องแต่เพลงช้า ใช่ไหมคะ พอแบบมันไปเจอเพลงเร็ว อย่างเงี้ย แล้วมันมีเรื่องของจังหวะที่เข้ามาควบคุมตัวเราในการร้อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่าเราต้องปรับตัวเองให้แบบว่า โช๊ะ ๆ ๆ แบบลงจังหวะแบบเป๊ะ ๆ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ค่อนข้างที่จะแบบแปลกใหม่ แล้วก็ท้าทายสำหรับเรา
อืม มี
ค่ะใช่
มีมีไปแอบร้องไห้ไหมเนี่ย อาจารย์เคร่งเครียดขนาดนั้น ติวเตอร์ขนาดนั้น มีแอบไปแอบนั่งซึมไหมเนี่ย?
หนูแบบ หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบไปนั่งร้องไห้นะ คือถามว่า
อืม
โดนดุ โดนว่าไหม อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีค่ะ แต่ว่าหนูไม่ค่อยไปนั่งร้องไห้นะ ปกติจะแบบ
อ๋อ
<chuckles> จิกตัวเองก่อน <chuckles>
จิกตัวเองอืม
จิกตัวเองก่อน
นะครับ
อึบ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นะครับ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นการ อ่า ร่วมงานกับอาจารย์วสุ ห้า ห้าวหาญ เป็นซิงเกิลนี้นะครับ ถือว่าเป็นซิงซิงเกิลที่ล่าสุดเลยนะครับ
ค่ะ
เพลงผสมกันนะครับ กลิ่นอายลูกทุ่ง แล้วก็จังหวะโจ๊ะ ๆ เพลงในยุคสมัยใหม่ด้วยนะครับ อา นะครับ
ค่ะ
เพลงนี้เห็นมี เอ็ม วี ไปถ่ายทำที่ไหน เอ็ม วี ภาพสวย ๆ เนี่ย
กรุงเทพค่ะ ถ่ายกรุงเทพค่ะใช่
อืมนะครับถ่าย
เป็นสตูดีโอค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงครับ บรรยากาศการถ่ายทำวันนั้น นานไหมเอ่ย ถ่ายทำกี่ชั่วโมง?
นานนะคะ ก็ไป ไปตั้งแต่เช้าเนาะ ถ่าย ถ่ายจนแบบจนเย็น จนเย็นเลยอะค่ะ แต่ว่า แต่ว่ามัน คือมีครูด้วยอะค่ะ ครูที่เป็นคนแบบออกแบบท่าเต้น แล้วก็สอนเต้นเราน่ะค่ะ ก็คือครูตุ๊กนะคะ เขาก็เหมือนกับว่าไปคอยคุม คอยเทรน อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าทำให้งานมันออกมาง่ายค่ะ แล้วก็เสร็จเร็ว เร็วค่ะ
อืม
สำหรับหนูว่าเร็วนะ แต่สำหรับคนอื่นหนูก็ไม่แน่ ไม่รู้เหมือนกันแต่หนูว่า
อืม วันหนึ่งเต็ม
มันก็ใช้เวลาแค่วัน
ๆเลยไหม?
วันหนึ่ง ใช่ค่ะ
อืมครับ แล้วเรื่องซ้อมเต้นล่ะ ไป ไปฝึกซ้อมมาก่อนไหม หรือว่า อ่า ซ้อมในวันนั้นเลย?
ฝึกมาก่อนค่ะ ฝึกมาก่อนเพราะว่าพื้นฐานหนูเรื่องการเต้นแบบไม่ค่อย
ครับ
ไม่ค่อยโอเคเท่าไร ถามว่าเต้นได้ไหม คืองู ๆ ปลา ๆ อะค่ะ <chuckles>
อ๋อ แต่ถ้าเต้นเป็นเรื่องเป็นราวเข้าจังหวะเพลงนี้ต้องฝึกซ้อมกัน
ใช่ค่ะ
ฝึกซ้อมนานไหมนี่ท่าเต้นเห็นเต้นแบบเต็มที่เลย
ต้องฝึกฝึกซ้อม ค่ะ ไม่ ไม่นานเท่าไรค่ะ เพราะว่าคือช่วง ช่วงที่ทำเพลงโสดไหมจีบหน่อยอะค่ะ เป็นช่วงที่หนูเรียนแบบ คือเรียนด้วยฝึกงานด้วยอะค่ะช่วงนั้นคือแบบคาบเกี่ยวทุกอย่างเลย
อืม
ทุกอย่างก็เลยเหมือนกับเวลาแบบบีบบังคับให้มันแบบซ้อมก็น้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
ก็เต็มที่ค่ะ ทำเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้อง ล แล้วก็การเต้นด้วย มีเวลาน้อยก็จริง แต่ก็ทำออกมาเต็มที่ค่ะ
อา นะครับ ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นการฉีกแนว อ่า ฉีกแนวหวานๆนะเพราะปกติเห็นประกวดตามเวที
ใช่ค่ะ
ทำรายการทีวีเห็นในแนวหวานๆใช่ไหม หลาย หลายท่าน หลายท่านคงจำได้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
หลายเวทีเลยแหละ บอกเป็นแนวหวานๆ น้องเบ๊อะ
ค่ะ
มยุรา หวานๆ แต่มารอบนี้ โห มีจังหวะโจ๊ะโจ๊ะ มีเต้น มีแดนซ์ มี มีเพลง อ่า เขาเรียกว่าผสมกันเยอะเลยในเพลงอืม
ค่ะ
นะครับ นะ มี เอฟ ซี เข้ามาเยอะเลยนะครับ บอกว่าชมรายการทั้งศิลปินด้วยกันนะ นะ น้อง น้องตังทิติชาเนี่ย อันนี้ก็เป็นศิลปินเหมือนกัน บอกว่าชอบเสียง
ค่ะ
ชอบเสียงน้องเบ๊อะมากเลย ในเสียงก็เพราะ เสียงก็หวานหวาน อืมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาโอ้ย คุณออมอิดด้วยนะ เอาหลายท่านนะ จากทางสระแก้วนะครับ โอ้ หลายท่านนะ ชมรายการกันเยอะเลยนะครับ บอกว่าเข้ามาชม เข้ามาแชร์กันนะครับ อ่า นะฮะ เขาบอกว่ามารายการ อ่ะ ถามก่อน ถามก่อนว่า มีศิลปินในดวงใจไหม ศิลปินที่เราชอบเป็นพิเศษพิเศษ
มีค่ะ มีค่ะ ก็หนู หนูชอบแม่ผึ้งค่ะหนูชอบแม่ผึ้งพุ่มพวงค่ะ
อื ม
เชื่อว่าแบบแม่ผึ้ง คือหลายคนก็คือต้องชอบแม่ผึ้งอยู่แล้วถ้ามาจากสายประกวด
ราชินีลูกทุ่ง
ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ หนูก็ชอบแม่ผึ้งค่ะ แล้วก็พอเหมือนกับว่าเริ่มโตขึ้น สายงานเราเริ่มแบบเข้าไปในลูกทุ่งสมัยใหม่มากขึ้น ก็เลยตอนนี้ก็มี idol เพิ่มค่ะ มี idol ในดวงใจเพิ่ม <chuckles>
ใคร ใครบ้าง ใครบ้างในด้วย ด้วยในดวงใจเพิ่มนี่คือใครบ้าง
ค่ะ ก็มี มีหลายคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า <tsk> ส่วนใหญ่หนูจะชอบนักร้องผู้ชาย <chuckles>
อ๋อนะ แสดงว่าชอบเพลงสไตล์แบบผู้ชายมาร้องเป็นผู้หญิง
ค่ะ
อ่ะ ศิลปินท่านไหน ศิลปินท่านใดที่ในแนวสมัยใหม่ตอนนี้
ใช่ค่ะ อ่า ถ้า ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยหนูจะชอบ เอ่อ เอ่อ พี่ก้อง ห้วยไร่ค่ะ <chuckles>
อ๋อ พี่ก้องห้วยไร่นะ เพลงเขาสไตล์หวานๆเพราะๆ
ค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
มอ่านะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็พี่เบิ้ล ปทุมราชค่ะ
อ๋อ อ่า นะครับ อ่า
ค่ะ ส่วน ส่วนผู้หญิงก็มีค่ะ ชอบ ชอบลำไยค่ะชอบพี่ลำไย
อ๋อ นะ นะลำไยแค่คนคุย
ใช่ค่ะ
อ่า นะถือว่าจะเป็นจังหวะโจ๊ะโจ๊ะเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เพลงก็เพราะๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
แสดงว่าร้องเพลงเขาได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย เพลงของลำไยไหทองคำ ชอบเพลงไหนของเขาเนี่ยชอบเพลงไหนของเขา
ได้ค่ะได้ <chuckles> หนูชอบหลายเพลงเลยนะ เพราะว่าหนูแบบชอบฟังเสียงเขา ชอบฟังเสียงพี่เขาค่ะ
เคยขึ้นเวทีเคยขึ้นเวทีเดียวกันไหมเนี่ยตอนที่ไปคอนเสิร์ตกับลำไยไหทองคำ
ได้หลายเพลงอยู่ ไม่ ไม่เคยนะคะแต่ว่า
เคยเคยเคยเจอกันหรือยัง เคยเจอกันบ้างไหม
เคยเจออะเคยค่ะ แต่ว่าไม่เคยขึ้นเวที
อ๋อ
ด
ยัง ยังไม่เคยไปร้องเพลงในเวทีเดียวกัน
ใช่
อืม
แต่ว่าร้อง ร้องเวทีเดียวกันค่ะ แต่ว่าคนละ คนละ
คนละช่วง
คนละเขาเรียกอะไร คนละ ใช่ค่ะใช่ๆ
ครับอืม แต่แต่ไปงานเดียวกัน อ่า แต่ แต่ขึ้นเวทีคนละช่วง
ใช่ค่ะ
แต่ได้เจอกันอืม
ใช่ น่ารักค่ะ น่ารัก <chuckles>
อืม น่ะนะครับ
ใช่
อ่า ก็คือศิลปินเจอกัน
ค่ะ
เขาก็ เขาเรียกว่า ก็ได้ไปเจอกันนะ หลาย ๆ ศิลปินที่ ที่ไปขึ้นเวทีด้วยกันนะครับ
ค่ะ
นะครับ เป็นยังไงบ้างได้คุยกันกับเขาบ้างไหม
ค่ะ
คุยกันกับลำไยไหทองคำบ้างไหม ตอนนั้น
ไม่ค่อยได้คุยนะคะ เพราะว่าเอ่อ
ตอน ตอนไปเจอกันที่งาน
ไม่ค่อยได้คุยนะคะ เพราะว่าพี่เขาแบบ คนรุมเยอะมาก
อ๋อเอฟซีเขาเยอะ
อะไรเงี้ยค่ะใช่ใช่ค่ะ
เอฟ ซีเขาเยอะมากอืม
ใช่ค่ะ เยอะมาก
อืม นะครับ ก็ถือว่าเป็น อ่า ศิลปินที่เราชื่นชอบอีกท่านหนึ่ง อืม นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า ลำไยไหทองคำ เดี๋ยวคงได้มีโอกาสมาคุยในรายการแบบนี้เหมือนกันแหละ ตอนนี้กำลังหาคิวเขาอยู่ครับ คิวเขาเยอะมาก
อืม
อา นะครับ อ่า มีเอฟซี
ใช่ค่ะ
เข้ามานะครับ เยอะเลย คุณพี่ชายอิสระ พี่ต้อยนะ จากเมืองทองธานีนะครับ อา นะครับ คุณพี่ยอยุ้ยบอกว่าให้กำลังใจนะครับ อันนี้ผู้จัดการใช่ไหม ผู้จัดการนะ ผู้จัดการอา
ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวจะให้โชว์เพลงมั่ง โชว์ โชว์เพลงของเราสักครึ่งเพลงได้ไหม
ได้ค่ะ <chuckles>
สักครึ่งเพลงได้ไหม อ่า ซิงเกิลล่าสุดนี้อยากให้โชว์แบบตั้งแต่ท่อนแรกมาถึงครึ่งเพลง เพราะว่าบาง บางท่านนี่บอกว่าชอบเสียงมากเลยนะ โดยเฉพาะศิลปินน้อง อ่า น้องตั๋งเนี่ยนะครับ นะครับ น้องตั๋งบอกชอบมากเลยนะเสียง
ค่ะ
อ่า แสดงว่าติดตามศิลปินด้วยกันนี้ติดตามกันเหมือนกัน อา นะครับ เดี๋ยวให้โชว์เพลง
ค่ะ
เดี๋ยวให้โชว์เพลง อ่า โชว์ซิงเกิลล่าสุดของเราโสดไหมจีบหน่อย เชิญครับ
ด หัวใจ เธอเอย หัวใจ อยากแถมไปกับผงซักผ้าจะมีหนุ่มไหนมาสนใจกันหรือเปล่า คนที่ใช่ เจอเอย เจอคนที่ใช่ยังไม่กล้าทักไลน์ยังไม่กล้าแชตไปกลัวต้องเศร้า หัวใจ อยากมีแฟนอย่างเธอไว้นอนหนุนตัก อยากมีคนที่รักไว้เดินควงแขน อยากมีเหมือนคนนั้นที่เขามีแฟน คนโสดและดีมีเหลือบ้างไหม อยากมีแฟนอย่างเธอที่ฝันถึงบ่อย อยากจะซ้ำออยซบลงตรงไหล่ อยากมีแฟนแล้วบอกเลยไม่อาย ประกาศหาคู่หัวใจ ใครโสดช่วยเดินมาให้จีบหน่อย ประกาศหาคู่หัวใจ ใครโสดช่วยเดินมาให้จีบหน่อย ขอบคุณค่ะ <chuckles>
อา นะครับ เพราะมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงนี้ศิลปินซ้อม
ขอบคุณค่ะ
ต้องซ้อมร้องเพลง ซ้อมร้องเพลงประจำไหมช่วงนี้ เพราะว่าอยู่บ้านกันทุก ๆ ศิลปินเลย น้องเบ๊อะเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ถ้าถ้า
ซ้อมร้องเพลงไหม?
ถ้าเรื่องโกหกก็ซ้อมค่ะ ถ้าเรื่องจริงก็คือไม่ค่อยได้ซ้อมค่ะ <laughs>
ไม่ค่อยได้ซ้อม ทำอะไรครับกินกับนอน
ดูหนังค่ะ ดูหนัง
<chuckles> กิน
ดูหนังค่ะช่วงนี้
อ๋อ ดูหนัง เออ นะครับนะ
ใช่ค่ะ
แต่เสียงยังโอเคอยู่เหมือนเดิมนะ นะ รักษาระดับเสียงยังโอเคเหมือนเดิม
โอ้ขอบคุณค่ะ
อา นะครับ อา นะ ได้ฟังกันครึ่งเพลงเลยนะครับ เป็นศิลปินท่านแรกนะที่ ที่บังคับให้ร้องเพลงครึ่งเพลงเลยเนี่ย เออ นะ ใช้งานน้องเบ๊อะหนักก็แบบเนี่ยนะครับ คืนนี้ เออ นะฮะ เดี๋ยวจะให้ อ่า ฝากผลงานเพลงนะ ฝากนะช่องทางการติดตามต่างๆ
ค่ะ
ติดต่องานการแสดงแล้วติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ก็น้องเบ๊อะ มยุรานะคะ ขอฝากผลงานเพลงค่ะ ซิงเกิลใหม่นะคะ ก็คือเพลงโสดไหมจีบหน่อยนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันได้นะคะใน ยูทูบค่ะ รวมถึงสามารถติดต่องานนะคะ หรือว่า อ่า ติดตามความเคลื่อนไหวนะคะ ได้ที่ เฟซบุ๊ก หมากพลูเรคคอร์ดนะคะ ภาษา ภาษาไทยเลยนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ รวมถึงติดต่องานนะคะ ที่พี่ตุ๊ดนาฬิกาก็ได้นะคะ หรือว่าที่เฟซหมากพลูเรคคอ เอ่อ หมากพลูเรคคอร์ดนะคะ ก็จะมีเบอร์ติดต่อให้นะคะ รวมถึงเบอร์พี่ตุ๊ดนาฬิกาด้วยนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็รับทำขวัญนาคด้วย
อ๋อรับทำขวัญนาคเหมือนเดิมครับ
แล้วก็ ใช่ค่ะ เร็ว ๆ นี้ค่ะ ก็จะมีซิงเกิลใหม่ออกมาอีกเพลงหนึ่งค่ะ
เพลงเพลงช้าหรือเพลงเร็วบอก
เร็ว ๆ นี้เหมือนกันแต่ว่า
บอกได้ไหมเอ่ย บอกได้ไหมเอ่ย
ข พี่เขาไม่ให้บอกอะค่ะ <laughs>
คือไม่ให้บอก อ๋อ ผู้จัดการไม่ให้บอกใช่ไหม ผู้
ใช่ค่ะ ก็ขออนุญาตอุบอิบไว้ก่อนก็ให้ทุกคนแบบใช่ค่ะก็
โอ้อยู่ไว้ก่อน จะเป็นจะเป็นช้าหรือเร็วนะ ต้องเดา จะเป็นช้าหรือเร็วนะ
ก็ ติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะ
ติดตามอื
สำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาก
ม นะครับ
ๆ ค่ะ
พี่ยอยุ้ยใจร้ายนะฮะ ในรายการ บอกหน่อยนะ บอกหน่อยได้ไหมเนี่ย
อาจารย์อาจารย์
<laughs> พี่ก็บอก
อาจารย์ก็เหมือนกันค่ะ อาจารย์วสุก็บอกยังไม่ให้บอกใครค่ะ
เออ โอ้ยังไม่ให้บอก ยังไม่ให้บอก เก็บไว้ก่อนอืมนะนะครับ
ยังไม่ให้บอกค่ะใช่
อ่า เห็น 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 เห็นเพลง เพลงซิงเกิลล่าสุดลงในช่อง YouTube อ่า อะไรนะเป็น
ค่ะ บขส.มิวสิคค่ะ
อมคสมิวสิก นี่เป็นค่ายน้องใหม่หรือเป็นในทีมงานเรา
เป็นของอาจารย์วสุค่ะ
อ๋อ อาจารย์วสุอ่า
ค่ะ
นะครับ อ่า ทาง YouTube นะ เพลงนี้ทาง YouTube ของบคสมิวสิกพิมพ์ชื่อเพลงได้เลย
ใช่ค่ะ
พิมพ์ชื่อน้องเบ๊อะมยุราดิขึ้นมาเลย นะ นะครับ
ขึ้นมาเลยค่ะ มีหลายเพลงด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลง
อ่า มีหลายเพลง
เอ่อ ส เพลงซิงเกิลเก่า หรือว่าเพลงซิงเกิลใหม่ ก็คือโสดไหมจีบหน่อยค่ะก็ได้
อ่าแต่แต่แต่ซิงเกิลล่าสุดนี่มี
มี มีหมดเลยค่ะ
เอ็ม วี Music Video ภาพสวยๆนะฮะ อ่า ภาพสดใสนะฮะ
ค่ะ
น่ารัก น่ารักนะ การเต้นน่ารัก แล้วก็มีการร้องเอื้อนร้องโจ๊ะโจ๊ะด้วยในเพลงเนี่ย ไปหาชมกันได้เลยนะ
ใช่
สำหรับ เอฟ ซี มีเข้ามานะฮะ คุณพี่นาตู่เรืองศรีบอกว่าอยู่พหลโยธิน ห้าสิบสอง สะพานใหม่ เอฟ ซี น้องเบอะนะ
สวัสดีค่ะ
นะครับ อ่า หลายท่านนะฮะ คุณพี่ชายอิสระบอกว่าน่ารัก น่ารัก เสียงเพราะมาก อืม นะครับ เข้ามาชมกันนะฮะ อ่า นะครับ อ่า นะครับ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายท่านด้วยนะ เข้าชมให้กำลังใจกันนะ
ค่ะ
นะครับ น้องเบ๊อะมยุรานะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้อยู่จังหวัดไหนนะ บ้านอยู่ไหนนะ อยู่
ปราจีนบุรีค่ะ
ปราจีนบุรี อ๋อ นะ ตอนนี้อยู่อยู่บ้านกันนะ
ใช่ค่ะ
ศิลปินอยู่บ้านนะ ตอนนี้ยังไม่มีงานนะ ช่วงนี้ยังไม่ได้รับงานนะ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าต้องรอหลังโควิด สิบเก้า นะครับ อาจจะมีซิงเกิลใหม่มาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องรอรอติดตามผลงานใหม่นะครับ
<chuckles>
อ่า นะฮะ ในค่ำคืนนี้ต้องขอบคุณน้องเบ๊อะมยุราด้วยนะฮะ ที่ร่วมพูดคุยในรายการลูกทุ่งดังฟังสบายๆของเรานะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ที่ให้เกียรติกันในรายการของเรานะครับ อ่านะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอ่านะครับ ขอบคุณด้วยนะ ขอบคุณน้องเบ๊อะมยุรานะครับ ที่ร่วมพูดคุยสัมภาษณ์สดกันในรายการลูกทุ่งดังฟังสบายๆกันนะครับอ่านะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะในช่วงสัมภาษณ์ศิลปินนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ สบู่แร่ภูเขาไฟครับลิเซ่ครับ สนใจสั่งซื้อเป็นตัวแทนจำหน่ายครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ ฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ สบ-สบู่แร่ภูเขาไฟลิเซ่ครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้เลยนะครับ ใช้ดีนะครับ ใช้ดีแล้วบอกต่อแล้วเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะนะครับ ฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ